แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ผู้ประกอบการเฮรับมอบผลิตภัณฑ์โครงการนวัตภัตรา พร้อมจำหน่ายสู่ผู้บริโภค เมื่อเวลา 13 นาฬิกา วันที่ 6 กันยายน 2565 ณ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารแปรรูปจังหวัดแพร่ ตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ได้มีพิธีรับมอบผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือกตามโครงการนวัตภัตรา พัฒนาอาหารอร่อยสู่ครัวโลก โดยมีจำนวนผู้ประกอบการเข้ารับมอบจำนวน 252 ราย โดยมีนางปาริดา สุขพันธ์ นักวิจัยอาวุโส สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย และผู้ประสานงานศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารแปรรูปจังหวัดแพร่ เป็นตัวแทนส่งมอบ โดยสินค้าที่ส่งมอบในวันนี้ทั้งหมดจะนำไปจำหน่ายในวันที่ 9 กันยายนที่กาดสามวัย และจากนั้นจะนำไปจำหน่ายต่างจังหวัดเพื่อขยายตลาด นางธมลพัฒน์ สมภาร หรือพี่หน่อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังชิ้นพนาไพร ซึ่งเป็นหนึ่งใน 252 ราย เจ้าของผลิตภัณฑ์ขนมปังขาไก่รสลำไย กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ผลิตภัณฑ์ที่ได้คิดได้ทำสามารถมาถึงขั้นตอนการส่งมอบ เพราะที่ผ่านมาได้ร่วมอบรมโครงการ และปรับปรุงสูตรต่างๆ จนสำเร็จ และในอนาคตก็จะนำไปจำหน่ายสู่ตลาดทั้งในประเทศและนอกประเทศ ทำให้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดแพร่ จึงขอขอบคุณ สส. วรวัฒน์ พัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้ทุกท่าน ส่วนนายเจริญ สมปาน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เขตอำเภอสูงเม่น เจ้าของผลิตภัณฑ์ชะอมโร กลุ่ม P8 เครือข่ายเกษตรปลอดภัยจังหวัดแพร่เผยว่า ดีใจมากๆ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะเป็นโครงการที่ดีที่จะทำให้ชาวแพร่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการและเกษตรกรในจังหวัดแพร่ ได้พัฒนาสินค้า ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เพื่อยกระดับสินค้าต่างๆ ให้เป็นเกรดพรีเมียม ออกสู่ตลาดกว้างขึ้น โดยเฉพาะโรงงานที่ผลิตสินค้ามีขนาดใหญ่โต เครื่องมือทันสมัย มีมาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย ดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ชาวแพร่มีอาชีพ มีงาน จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ถือเป็นโอกาสดีของคนเมืองแพร่ ซึ่งโครงการนวัตภัตราพัฒนาอาหารอร่อยสู่ครัวโลก มีนายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล อดีต สส. แพร่ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เชฟชุมพล แจ้งไพร เชฟดังระดับโลก มิชลินสตาร์ 2 ดาว ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารของกลุ่มเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อปของจังหวัดแพร่ เป็นการต่อยอดพัฒนากระบวนการผลิตและแปรรูปสินค้าในท้องถิ่น ด้วยเทคโนโลยีนำก๊าซไนโตรเจนเหลวมาทำให้อาหารเยือกแข็งอย่างรวดเร็ว ที่อุณหภูมิต่ำกว่า-60 องศาเซลเซียส เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทอาหาร ให้คงความสดใหม่ อร่อย รสชาติคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนผลิตใหม่ เก็บได้ยาวนาน รองรับตลาดเกรดพรีเมียมทั้งในและต่างประเทศ ช่วยตอบโจทย์ของผู้บริโภคในยุค New Normal ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดแพร่ ได้มีรายได้มีอาชีพอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะพี่หน่อยนะคะธมนพัฒน์สมพานก็คือมาจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่สินค้าของพี่เนี่ยจะเป็นขนมปัง สติ๊กรสลำไย ค่ะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เราใช้แป้งจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็ใช้ผงลำไยนะคะมาเป็นส่วนประกอบค่ะ แล้วการที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือ ของกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนของพี่หน่อยชื่อวิสาหกิจชุมชนวังชิ้นพนาไพรเนี่ยเป็น1ใน50ผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ในกลุ่มของพรีเมียมนะคะก็เริ่มต้นจากที่เราได้เข้ามา อบรม 3-4 รอบนะคะตั้งแต่ในเรื่องของทำความเข้าใจกับโครงการแล้วก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของการ พัฒนายกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะจนกระทั่งในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของแพคเกจจิ้งแล้วการดูแลรักษาแล้วก็มีการปรับสูตรร่วมกับเชฟแล้วก็ทางทีมอาจารย์ด้วยอะค่ะ
เป็นโครงการของหน่วยงานไหนคะ
ก็ทาง พัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่นะคะร่วมกับอวเนาะแล้วก็ ทางทีมงานพัฒนาร่วมกับท่านสสวรวัฒน์แล้วก็ทีมงานด้วยอะค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้เห็นสินค้าของเราที่จะได้ออกจำหน่ายแล้ว
ถ้าในส่วนตัวของพี่หน่อยเองก็คือเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะ1ใน252ผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการในจังหวัดแพร่ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะแล้วก็ ได้เห็นโอกาสของคนแพร่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการจังหวัดแพร่ที่จะถูกยกระดับนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ก็คือรู้สึกดีใจอะที่มีโครงการนี้เข้ามาทำที่จังหวัดแพร่โดยท่านสสวรวัฒน์เนาะแล้วก็ คือถ้าเกิดว่า 252 ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้รับการยกระดับแล้วก็เป็นสินค้าที่สามารถจำหน่ายได้ หรือสามารถส่งออกได้จริงเนี่ยเราจะสามารถทำให้คนแพร่ มีงานทำได้อีกอย่างน้อย 250 ครอบครัวเนาะแล้วก็อาจจะเกิดการจ้างงานอีกหลายพันแรงงานในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะแล้วก็ พวกสินค้าเกษตรเนาะไม่ว่าจะเป็น วัตถุดิบบ้านเราอะค่ะจะได้รับการแปรรูปแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกเยอะเลยอะค่ะ ก็ในฐานะผู้ประกอบการของจังหวัดแพร่นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่แล้วก็ทางทีมงานของท่านสสวรวัฒน์นะคะที่ได้ผลักดันโครงการนวัตพัฒนานะคะ เพื่อมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนด้านอาหารของจังหวัดแพร่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับรู้สึกยังไงที่ได้รับผลิตภัณฑ์ของจริงครับวันนี้ครับผม
ครับก็ดีใจมากๆนะครับที่ ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จาก เกษตรนะครับผลผลิตทางการเกษตร ที่ท่านวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุลได้ผลักดันให้มีโครงการนี้ร่วมกับพัฒนาชุมชนนะครับมา ให้พี่น้องคนเมืองแพร่เราได้มีโอกาสที่จะพัฒนานะครับพัฒนาสินค้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเพื่อที่จะ ยกระดับขึ้น ให้มันเป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็สู่ตลาดให้กว้างกว่านี้เพราะว่าที่อบรมมาเนี่ย ก็ได้รับความรู้แล้วก็มาเห็นโรงงานก็โหที่แรกตื่นเต้นนะครับ ที่บ้านเราไม่เคยเจอก็เป็นโรงงานที่ใหญ่โตแล้วก็มาตรฐานจริงๆ เป็น โรงงานที่ทันสมัยครับแล้วก็มีความสะอาดปลอดภัย เราภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยกัน ให้เมืองแพร่เรา อนาคตคงจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรต้องมีอาชีพและมีงานมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น ถือว่าเป็นโอกาสดีของคนเมืองแพร่ที่ท่านวรวัฒน์ได้ผลักดันโครงการนี้มาให้นะครับ